สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าอ้นพาทุกคนมาหาเก็บเห็ดแตรดำด้วยกันนะคะ เจอแจ็คพอตค่ะ ความจริงตั้งใจหาเห็ดผึ้งหวานนะคะ แต่วันนี้ยังหาเห็ดผึ้งหวาน ไม่เจอสักดอกเลยค่ะ โชคดีได้เห็ดแตรดำของแซบนะคะ เดี๋ยวขอเก็บเรียงดึงขึ้นมาตัดขาดีกว่าค่ะ ดึงขึ้นมากองแล้วค่อยตัดขาทีหลังอีโอ้เขาเพราะว่าเห็ดเขาเปราะมาก ดูทากออกปลายทาก กลุ่มนี้เป็นกลุ่มใหม่นะคะ ไม่เคยเก็บค่ะ ไม่เคยเห็น อาจจะมาไม่ทันคนอื่น คนอื่นเขาเก็บไปก่อน หรือเปล่า เพราะว่าตรงนี้ก็เดินผ่านนะ ปีที่แล้วเดินผ่านตรงนี้ไม่เห็นค่ะ ดอกไม้สวยมาก รถก็วิ่งข้างๆนะคะ เสียงรถดังหรือเปล่า วันนี้รถเยอะมากค่ะ ปกติช่วงเวลานี้รถจะไม่ค่อยเยอะ จะเยอะช่วงจะเลิกงาน ช่วงเลิกงานยี่จะเลิกงาน จะเลิกงานแล้วรถจะมาจากไหนเนาะ อันนี้ดอกบานใหญ่ จะว่าแก่ก็แก่นะ แต่ว่ากินได้ไหม กินได้ค่ะ หอม ให้ดูค่ะจะคล้ายช่อดอกไม้ ดอก เล็กๆก็มีนะ เพราะเขาชุ่มน้ำแล้วเขา เปราะค่ะ บีบนิดเดียวก็แตกละ แต่ว่าโยนไม่แตกนะเดี๋ยวว่าป้าอ้นเก็บโยนเก็บโยนไม่ อะไรนะ ไม่ถนอมเห็ด ถ้าบีบอะค่ะ เขาจะแตก ยังเหลืออีก โอ้ หลุดมือ ข้างๆตรงนี้ก็มีเห็ดดำขาเหลืองกระจุกหนึ่งนะคะ กระจุกน้อยนิดเดียวค่ะ ปกติถ้าเขาจะออกเขาจะออกกลุ่มใหญ่ อันนี้แค่กลุ่มเล็ก เดี๋ยวเก็บเห็ดดำตรงนี้เสร็จเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆชมนะคะ แต่ว่า กลุ่มเล็ก นิดเดียวไม่เก็บนะคะ แล้วดอกเขาก็ ยังเล็กด้วยค่ะ ตั้งใจเก็บ เกือบหมดละ ล้นกำมือ สองดอกสุดท้าย นี่คือผลงานวันนี้นะคะ เดี๋ยวขอตัดขาเห็ดก่อนที่จะเดินต่อนะคะ ยังได้อีกดอกหนึ่ง เห็ดแตรดำ คล้ายๆแตร ป้าอ้นขอขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณท่านผู้ชม ผู้ติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ ทุกคอมเมนต์ และทุกกำลังใจดีๆ ที่มีให้กับป้าอ้นเสมอมา แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขทุกๆวัน มีแต่ความเบิกบาน สวัสดีค่ะ